วันนี้จะมาพูดถึงการตรวจวัดคาปาซิเตอร์นะครับ วิธีการทำความเข้าใจง่ายๆเรื่องของมอเตอร์นะครับ ก็ ให้เราเข้าใจว่ามอเตอร์ที่ใช้คาปาซิเตอร์ก็คือมอเตอร์ที่ต้องการแรงบิดนะครับ ดูง่ายๆเหมือนพัดลมก็จะมีสีพัดลมเนาะ นะครับ มอเตอร์คอมแอร์ก็จะมีคาปาซิเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการวัดง่ายๆเนาะเดี๋ยวตั้งย่านวัดไปที่คูณ หนึ่ง เค นะครับ
ดูหายครับ
คูณ หนึ่ง เค นะครับ เข็มก็จะกระดิกขึ้นมาเนาะเราก็ปรับศูนย์โอห์มให้ได้ที่ศูนย์โอห์มนะครับ เราก็นำมาแตะที่คาปาซิเตอร์นะครับ ข้างหนึ่ง นะครับเราก็ดูที่เข็มนะครับ
คือมาเซ็นแล้วก็คือมันหายระหว่าง น้องมิวเสนอรองเลยแหละครับ
ขึ้นปุ๊บ ถ้าลงสุดก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ
ก็คือผ่านทุกกระบวนการแล้วก็คือเหลือแค่เสนอรองเสร็จแล้วปัญหาไม่เจอ
นะครับ
แต่ได้ว่าเซ็นว่าไม่ใช่เดี๋ยวผมพ่นใหม่เดี๋ยวผมเซ็นให้ด้วยกลับมาผ่าน
อีกตัวหนึ่ง ก็เลยว่าดูตรงเข็มนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ
ก็คือ
ทีนี้เราจะวัดข้างเดิมก็จะไม่ได้นะครับ มันจะไม่ขึ้นนะ
มันผ่านถึงรองเสร็จแล้วครับ
ก็คือเราจะวัดข้างเดิมมันจะไม่ขึ้นนะครับ เราต้องสลับสาย
บอบอความหมายถึงว่าหมายถึงว่าขา
นะครับการตรวจวัดเนาะ นะครับวิธีการใช้มัลติมิเตอร์เข็มนะครับ
ขาเสนอรองแล้วที่ถ้าเป็นการบูตัวรอง เพราะว่ามันมันต้องมาเส้นมันต้องมันมันต้องมาบันทึกแล้วก็ส่งไปการเงินก่อน
นะก็ต้องสลับปุ๊บแล้วก็แตะลง นะครับขึ้นแล้วก็ลงสุดนะครับ
ไปกันหากับน้องนิวนะครับ มาก่อน
ก็แสดงว่าใช้ได้ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็แสดงว่าใช้ไม่ได้ ถ้าขึ้นไปแล้วค้างนะครับ ค้างแล้วไม่ลงก็แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ถ้าใช้ได้ก็เป็นไปตามนี้เนาะ
ถามว่าผมก็บอกว่า ผมแค่ไม่ได้ถาม
แล้วก็ แตะเข้าปุ๊บนี่ถ้าไม่ขึ้นก็ใช้ไม่ได้นะครับ
พอมาถามอย่างหลังไปก่อนกันกูครับ ผมก็เลยเดี๋ยวต้องไปนำหายเอา
ก็คือขึ้นและจะลงสุดนะครับ
ไม่ก็คือคนเป็นของนายคือไม่ได้รับหน้าที่ตรวจอยู่แล้วครับ
ก็คือใช้ได้ครับ